ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยนะครับกับคนฮักงัวหัวใจเกษตรครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ครับผมก็ได้พามา ติดตามนะครับ อ่างัว คลอดลูกนะครับหลังจากผมได้ซอยเขาไปแล้วนะครับนี่ครับ ที่ผมไม่ได้ถ่ายคลิปก็ผมซอยซอยคลอดเขานะครับซอยถ้ำคลอดเขานี่ครับ นี่แมงเขาออกแล้วครับ ครับ ในลูกไส้ครับในลูกไส้บีฟมาสเตอร์นะครับ รุ่นหนักนะครับ รุ่นหนักออกมาแล้วครับ บีฟมาสเตอร์นะครับเป็น ตัวแรกของฟาร์มนะครับเนี่ยครับ เป็นตัวแรกของฟาร์มนะครับ ฝนกระตกลิ้นนะครับ แม่เขาก็ กำลัง ทำความสะอาดนะครับ ลูกไส้ ตัวใหญ่นะครับตัวใหญ่ บีฟมาสเตอร์นะครับแข้งขาใหญ่ ครับ แม่เขาครับ คลอดง่ายนะครับคลอดง่าย คลอดง่ายเพราะว่า คงเหี่ยวแตกเขากะผมก็เลยเอาออกมาจากคอกนะครับ เอามาไว้ ล้างอาหารเลยนะครับ เอามาไว้ล้างอาหารเพราะว่า ฝนตกครับฝนตกฝนตกลิ้นนะครับ ถ้าเอาไว้ในคอกผมก็ กลัวว่าตัวอื่นนะครับไปกวนเขา เอาออกมาเลยนะครับ นี่แม่เขาครับแม่สีนวลนะครับ เป็นตัวแรกของฟาร์มนะครับ ผมยังทำความสะอาดให้ลูกอยู่ครับแดงงาม เบี้ยงอีกครับ อืมทำความสะอาดให้ลูกลูกไส้ครับ แม่เขาเบี้ยงยกหางอีกนี่มันสิเป็นแฝดป่ะ แม่เขาก็ยกหางอีก อืม ไงนะครับหนาไง นี่ครับบีฟมาสเตอร์ครับตัวแรกนะครับ นี่ แข็งแรงนะครับโอ้ยสีเม็ดสีมากเลยครับท่านผู้ชมครับ เม็ดสีถือว่า แดงคักครับแดงคักนี่ครับ อืม อืม อือหือสี ขาแข็งไงนะครับ ครับผมเลยทำขวดเขานะครับ นี่ครับ
เออตัวใหญ่ครับเรา
นี่ครับหลานมาเบิ่งน้ำครับนี่ใหญ่ครับ
เออหลาย
โอ้ใหญ่บ่ห้อย
สุดยอดเลยว่ะ
นี่ครับห้อยแบ่งแล้วมา
ปลาตัว
เบิ่งน้ำครับนี่ครับ
ปลาตัวใหญ่ครับว่ะ
นี่ครับห้อยแบ่ง เอามาเบิ่งงัวน้ำ
สุดยอดเลยตา
ครับ
โอ้
ใหญ่บ่ห้อยใหญ่บ่
ใหญ่ครับใหญ่โอ้ผ่านเลย
นี่
โอ้บิด
บีมาสเตอร์
บิดของแท้เลยนี่
บีของแท้
โอ้บิดแท้บิดแท้
ก็ยกหางอีกก็ยังสิออกอีกบ่
บ่มันมีคือ
นี่
มีแบ่งร่องคือ
โอ้ใส่ออกครับท่านผู้ชมครับนี่
อืม
ไงนะนี่แม่เขา เกิดแล้วอีกอยู่หกแม่ครับท่านผู้ชมครับเหลืออีกหกแม่นะครับผมได้ผสมบีมาสเตอร์ไว้นะครับ ก็อีกห่างกันเป็นเดือนหนึงแหละครับแม่ที่สองนะครับได้แปดเดือนแล้วนะครับ สายเนื้อครับสายเนื้อ
ใจแกจะกินมันตัว
อืมแกะแกะที่แกะอยู่
แก
ไงบ่ห้อย
โอ้ใหญ่ใหญ่
อืม
โอ้เบียดแท้
ตั้งซื้อแล้ว
เบียดแท้เลย
กัปตันบ่เนี่ยน้องกัปตันนี่ เจ้าของฟาร์มบ่เนี่ย โอ้มันใหญ่เถอะ
ได้เก็บมานี่ดิ
เจ็ดมันที่เจ็ด
อืมของผมได้เดือนเดือนหนึ่งก็ดี
อืม
<laughs> แต่
เจ็ดเนี่ยเจ็ดเนี่ย
ที่แปดไม่เยอะนะผม เราแปดถึงหา
อืมใหญ่หนา
โอ้สุดยอดเลยนะ
อืม
สุดละมา เจ้าน้อยกับลูกตัวนี้
แม่น
เจ้าน้อยกับลูกกินนมแล้ว
หน้าตาเขา
โอ้เบียดแท้
นี่แหละครับบีทนะครับท่านผู้ชมครับนี่หน้าตาของบีฟมาสเตอร์นะครับ พี่น้องผู้ใด อยากปรับสายเนื้อก็ก็ใส่ร่องเบิ้งนะครับผสมร่องเบิ้งนะครับ นี่เป็นตัวแรกของ ของฟาร์มนะครับผมก็รุ่นหนักอยู่ครับ อืม
โอ้ตัวแรกของฟาร์ม
บ่ว่าผู้ว่าแม่เขาก็ฮักเขาครับฮักเขาคือลูกเหรอครับ
สุดยอดเลย
เลี้ยงแบบลูกครับนี่ครับ
ตัวแรกของฟาร์มสุดยอดเลยนะ
อืมตัวแรกของฟาร์ม นี่ในตัวผู้
สุดยอดสุดยอดเลย งามเลย
อาจจะเป็นพอพันธุ์ คุ้มฟาร์มหน่อยนี่คุ้มฝูง
งามบีบ
หน้าตาบีบนะครับนี่หน้าตาบีบขอดไหม
จะน้อยกับลูกแป้งเลยกินนมจะแบบ
งามครับแม่เขา เป็นแม่บ้านๆนะครับ
ไง
ผมเอาเลยเอามาปรับนะครับ เป็นว่าแม่สาวนะครับเป็นว่าแม่สาวท้องแรกนะครับ อืม ท้องแรกนะครับ
จะน้อยกับลูกแล้ว โผได้โผ
นี่ครับแม่เขา เกินมา เก้ามือครับท่านผู้ชมครับ เกินกำหนดมาเก้ามือนะครับ
โอ้เกินแสดงว่า โอ้ของง่ายแต่
เงี้ยวแตกแล้วครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวก่อนไป
อืมผมยังเพิ่งออก
เดี๋ยวนั่งก่อน
อืม
แต่อยู่แม่แม่แม่ไม้มันเกิดมาบ่หลาย
อืมบ่หลายนี่ อืมบีฟมาสเตอร์ ครับท้ายคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชมทุกคนทุกท่านนะครับขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข่อย่าได้มีบุญกุศลน้ำตุ่มน้ำสู้ทุบาทยางครับท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำด้วยครับเด้อ ครับผมกล่าวว่าสวัสดีครับ